สวัสดีค่ะ เค เค กาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ เค เค พาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวชมนะคะ อดอกทองระยะทองอุไรนะคะ ไม่ใช่ทองระยะนะคะเพื่อนๆดอกทองอุไร เพราะว่า เค เค ได้ผ่านมาทางนี้นะคะ ในย่านนะคะลากูน่าภูเก็ตค่ะ ซึ่งเขาจะปลูกนะคะ ต้นทองอุไรนะคะ ต้นทองอุไรไว้นะคะหลายๆกอเลยนะคะเพื่อนๆเขาก็นะคะจะปลูกไว้ริมนะคะสระนะคะ อันนี้เป็นทะเลสาบน้ำจืดนะคะเพื่อนๆเพราะว่าด้านหลังก็จะเป็นนะคะโรง โรงแรมห้าดาวนะคะเป็น เขาเรียกว่า Laundry Service นะคะของบริษัทลากูน่าภูเก็ตนะคะในบริเวณแห่งนี้นะคะเขาจะจัดสวนสวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ก็เนื่องจากว่า พื้นที่ในย่านนี้เราเรียกนะคะเราเรียกว่าย่านลากูน่าภูเก็ตค่ะซึ่งประกอบไปด้วยโรงแรมห้าดาวเช่น ทางไปนะคะโรงแรมบัญญันทรี โรงแรมดุสิตลากูน่านะคะโรงแรมลากูน่าบีชคลับ นะคะแล้วก็โรงแรมดิ อาลามานดานะคะสปาแอนด์รีสอร์ทนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะเพื่อนๆนะ เค เค ก็จะพานะเพื่อนๆรับชม ดอกทองอุไรนะคะเพื่อนๆสวยงามมากมายเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ดอกทองอุไรก็จะออกดอกนะคะบานนะคะสวยงามมากมายเลยนะคะเพื่อนๆนะคะเอ่อเคเคก็คิดถึงเพื่อนๆนะคะอยากจะถ่ายนะคะต้นดอกทองอุไรนะคะมาฝากเพื่อนๆเป็นสีเหลืองทองอารามนะคะเพื่อนๆนะคะสวยงามนะคะมากมายเลยนะคะสวยงามมากๆนะคะสวยงามมากๆนะคะเพื่อนๆ เราก็สามารถนะคะปลูกต้นทองอุไรนะคะไว้ประดับนะคะหรือไว้เป็นไม้ประดับนะคะแถวแถวบ้านของเรานะคะเพื่อนๆเพราะว่าดอกทองอุไรนะคะก็จะให้ความสวยงามนะคะให้ความเพลิดเพลินนะคะ แก่นะคะเจ้าของบ้านได้นะคะเพื่อนๆบริเวณแห่งนี้นะคะเป็นทะเลสาบนะคะตามธรรมชาติ ซึ่ง โรงแรมในย่านลากูน่าภูเก็ตนะคะเขาก็ได้ ได้สร้างนะคะ โรงแรมห้าดาวนะคะและก็รอนรี่นะคะหลังคาแดงๆนั้นเขาก็จะสร้างบ้านนะคะซึ่ง ไว้ขายนะคะชาวต่างประเทศเป็นบ้านนะคะเป็นเป็นบ้านพักตากอากาศนะคะริมบึง หลังละนะคะประมาณยี่สิบล้านบาทนะคะเพื่อนๆนะคะหลังคาสีแดงๆนะคะนั่นคือหลังละยี่สิบล้านบาทนะคะ เค เค ไม่สามารถที่จะนะมา มาซื้อนะคะบ้านแถวนี้อยู่ได้นะคะเพื่อนๆบริเวณนี้นะคะนอกจากจะใช้เป็น สถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะก็ จะมีทางเท้านะคะให้ นักท่องเที่ยวนะคะปั่นจักรยานนะคะขึ้นมาด้านบนนี้ได้นะคะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าก็จะมีนักปั่นจักรยานตะกี้เขาก็ ปั่นผ่านไปนะคะด้านหลัง นะเพื่อนๆมาชมดอกทองอุไรกันต่อนะคะ โอ้ตรงนี้สวยงามมากมายเลยนะคะเพื่อนๆดอกออกนะคะเยอะแยะนะคะมากๆเลย เพราะว่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ใกล้เทศกาลวันคริสต์มาสนะคะแล้วก็ วันปีใหม่ นะคะเพื่อนๆสวยมากๆเลยนะคะสวย เค เคก็นะคะมาถ่าย ดอกทองอุไรนะคะ นะคะเพื่อนๆ เราก็ชมกันต่อนะคะชมกันไป ชมต่อกันไป เออฝั่งนี้นะคะทะเลสาบสวยนะคะ เพราะว่า นักท่องเที่ยวบางท่านอาจจะนะคะพายเรือคานูนะคะมาเที่ยวนะคะในบริเวณบึงนะแห่งนี้ แต่ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงจริงๆแล้วเป็นช่วงหน้าไฮซีซั่นนะคะ ปกติแล้วก็จะมีชาวต่างประเทศนะคะมาเที่ยวนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเป็นจำนวนมากแล้วนะคะเพราะว่า โดยเวลาปกติทั่วไปนะคะ จังหวัดภูเก็ตนะคะก็จะมีการรับจองนะคะโรงแรมนะห้าดาวเจ็ดดาวนะคะเต็มหมดแล้วปกตินะคะแต่ว่าไม่ใช่ณเวลานี้นะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ โรคนะคะระบาดร้ายแรงยังคงนะคะ ระบาดกันอยู่ทั่วโลกเพราะฉะนั้น จะมีข้อจำกัดนะคะให้นักท่องเที่ยวเดินทาง มาภูเก็ตนะคะหรือว่าไป ยังส่วนต่างๆของ ในโลกนี้นะคะหรือว่าส่วนต่างๆของประเทศเราเขาก็นะคะจะมี การควบคุมโรคนะคะ นักท่องเที่ยวที่จะ เดินทางเข้ามาเกาะนะภูเก็ตได้ ก็จะต้องนะคะผ่าน ผ่านการฉีดนะ วัคซีนนะคะสามเข็ม นะคะเพื่อนๆ เค เค เองก็ทำงานกับชาวต่างประเทศกับนักท่องเที่ยว เค เค ก็จะ ได้รับนะคะวัคซีนมาสามเข็มแล้วนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆค่ะดูต้นไม้ต้นนี้สิคะเป็นต้นไม้ โบราณนะคะเป็น มีอายุนานแล้วนะคะมีอายุนานมากเลยนี่เป็นต้นกระถินนรงค์นะคะเป็นต้นกระถินนรงค์เป็น ไม้ธรรมชาตินะคะเป็นไม้เก่าไม้แก่อายุนานมากแล้ว ปกติตรงนี้เขาก็จะสร้างนะคะ ทางเดินลงไปนะคะเห็นไหม เพื่อนๆมีทางเดินลงไปเลยนะคะ เค เค ก็นะมานั่งถ่าย มานั่งถ่ายเก็บภาพหน้าบรรยากาศนะคะ ที่ลากูน่าจังหวัดภูเก็ตนะคะบรรยากาศ ร่มรื่นนะคะลมพัดนะคะ เย็นนะคะมากมายเลย เค เค นะคะก็ทำงานอยู่ ในย่านลากูน่าภูเก็ตค่ะก็ ยามพักเที่ยงนะคะหรือยามที่ เค เค ว่าง เค เค ก็จะมาถ่ายรูปนะคะเพื่อนๆ ก็ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจ เค เค ในการติดตามรับชมนะคะ ก็ช่วย ทำความสะอาดฟาร์มนะคะเลี้ยงโคให้ เค เค ด้วยแล้วก็ ช่วยเก็บกวาดนะคะให้ยาให้อาหารแก่โคของ เค เค ด้วยนะคะ เค เค ตอนนี้กำลังเก็บเหรียญ นะคะเพื่อนๆก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่น้องเพื่อนเพื่อนทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ เค เค กาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel นะคะไม่ขาดสายนะคะช่วงนี้ เค เค ก็จะทำนะคะคลิปพรีเมียร์หรือว่าคลิปวิดีโอนะคะที่สวยสดงดงามไปฝากเพื่อนๆนะคะก็ณขณะนี้เพื่อนๆกำลังชม ทะเลสาบนะบึงนะคะเป็นบึงมากกว่านะคะเพื่อนๆเป็นทะเลสาบหรือบึงนะคะภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า lake นะคะเป็นทะเลสาบหรือบึงนะคะของคนไทย บึงนี้นะคะก็จะเชื่อมนะ ลากูน่า เซอร์วิสนะคะลากูน่าเซอร์วิสก็คือ laundry นะคะเป็น เป็นบริษัทที่รับทำ laundry นะของโรงแรมห้าดาวที่อยู่ในย่านนี้เช่นโรงแรมเชอราตันแกรนด์ลากูน่าโรงแรมลากูน่าบีชคลับโรงแรม บันยันทรีนะคะโรงแรม อีกอารามันดานะคะอีกหลายๆโรงแรมนะคะเพื่อนๆนะคะสวยๆนะคะเพื่อนๆงดงามมากเลยนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ เค เค กาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ เค เค ก็ต้องขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามา รับชมคลิปนี้มีความสุขกันทั่วหน้า สวัสดีปีปีใหม่นะคะ ขอให้ท่านเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสอย่างมีความสุขและก็สวัสดีปีใหม่ สำหรับคลิปนี้ เค เค ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ